กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ มื้อนี้ทีมงานสายปีนเฮาบ่ได้ออกล่าเด้อพี่น้อง พักเฮ็ดตุ้มแล้วพี่น้อง ไอ้โลนบอกว่าตุ้มใหญ่มันเต็มมันก็ต้องแยกออกมานะครับ บ่ธรรมดานะครับ เบิ่งพี่น้อง ฝีมือเด้ บ่แม่นว่าต่อนกเป็นอย่างเดียวเด้ เฮ็ดตุ้มก็เป็นเด้อพี่น้อง เบิ่งตุ้มแล้วนะครับ นี่ บ่ได้สวยงามแบบเลิศหรูแบบเพิ่นก็เจ้าไว้ลงแล็กลงหยังนะพี่น้อง แต่ว่าถามว่าพอใส่ ใส่ได้นะครับ นี่ เบิ่งนี่พี่น้อง มือเดียวสี่อัน ป๊าด ฝีมืออีหลี คนนี้หยังคือเฮ็ดเก่งคักแท้บุ พุ้นเด้อ อันที่สี่พุ้นเด้อ กำลังใส่ เอาเคียหยังโอดว่านี่
เคียหยังวะ ก็เอาไว้เคียหยังวะ
เคียตันๆ บ่ แม่นอยู่บ่ เขิน <laughs> โอ้ย
อ่ะ ปูเคียปู
เห็นมีหยังก็ตัดเอาโลดเลยเนาะ <laughs> เฮ้ย เชียหยังไม่หล่น โอ้ย จ้าก็บ่อยู่กับ ไปจ้าฮู้เชียดีว่าเชียหยังผมก็ลืมนะครับ เอาพี่น้องเบิ่งไอ้โลนแล้ว สร้างบ่ธรรมดาเด้นี่ ฟ้าวเร่งมือเฮ็ดนะครับ เพราะว่าคันค้านนี่แล้ว บ่ได้มีเฮ็ด สิได้เฮ็ดดอก มื้อนี้เพิ่นเลยมัน เพิ่นเลยเฮ็ดนะพี่น้อง นกเพิ่นหลายหลาย
มันเหลือ ตัวนี้ตุ่มเลย
มันล้นกรง มื้ออื่นไปไสก็มื้ออื่น
มื้ออื่นไปแล่หนู
มื้ออื่นไปบ้านแลงหนูครับ มื้อเดียวเด้อพี่น้อง บอกให้เซียนแบงค์ว่าไปหาพื้นที่ไปเด้อว่าซั่น <laughs> ทีมงานใหญ่จะไป <laughs> ให้เซียนแบงค์ไปหาพื้นที่ไปหาไม้ไปเด้อพี่น้องมื้ออื่น มันไปหลอยต่อก่อนหรือไงผู้เซียนแบงค์ <laughs> บอกไปหาหม่อง <laughs> มื้อนี้บ่ได้ลงคลิปนกเด้อพี่น้อง เบิ่งไอ้โลนเฮ็ดกรงนกพลางๆ ไปก่อนนะครับ ฝีมือนะพี่น้อง
แต่จะหมูอะไรของว่าบ่หมูว่า
ครับ ก็โอเคนะพี่น้อง บ่ทันได้เฮ็ดฝาเขาเด้อ ทางเขา บอกง่ายๆ เฮ็ดขาวๆ ก่อนนะครับ เฮ็ดเป็นรูปเป็นร่างไปก่อนพี่น้อง นี่ครับ อันนี้บ่ได้เฮ็ดขายนะครับ <laughs> เฮ็ดใส่นกเจ้าของว่าซั่น ไอ้โลนว่า <laughs> เฮ็ดขายเฮ็ดบ่ได้ว่าเฮ็ดบ่งามว่าซั่นแล้วว่า <laughs> เอาพอใส่ได้ซื่อๆ
บ่มีมาใส่
ก็พอแล้ว สำหรับบ่าวนุก็ถือว่างามนะครับนี่ คันลงแล็กลงหยังดีๆ ก็งามนะครับ บ่าวนุบ่มักเฮ็ดแนวนี้ บ่าวนุมักเฮ็ดบ่าวเด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวมีคลิปบ่าวให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้บ้านกไปก่อนครับ หลังจากบ้านกนี่ไอ้โลนก็จะออกไปเข้าไก่ได้อพี่น้อง <laughs> อันล่มมานี่
ตายเลย
เออ ช่วงแบบ ช่วงนี้ดูแลนกอย่างดีเด้ ให้น้ำให้หยังอย่างดีเด้พี่น้อง ไผก็ได้ช่วงนี้ เดี๋ยวหน้าหนาวนี่ละล่มลง <laughs> ชักอดข้าวอดน้ำแล้ว <laughs> ป๋าทุนบอกว่า หน้าหนาวยามใดนกนี่ตายว่างสามสี่ตัว
แห่คาตุ้ม
แห่งคาตุ้มก็มี โอ้ย อย่าด่ามานะครับ อันนี้เว้าให้ฮา เว้าให้ม่วนซื่อๆนะครับ ฮักนกทุกคนล่ะพี่น้อง แต่ว่าบางเทื่อมันก็ผิดพลาดนะครับ คือเมื่อวานนี่แหละ เมื่อวานก็บ่อยากให้เกิดก็เกิดนะครับ เรื่องมันเกิด เดี๋ยวเบิ่งในคลิปนะครับ เรื่องราวจะเป็นจั่งใดได้พี่น้อง ว่ามันเกิดอีหยังนะครับ ว่าเป็นหยังนกต่อคุณหมอแขกคือตายนะพี่น้อง เสียดายครับ นกราคา 3,500 นะครับ ตายย่ำ ไปต่อนกแต่ว่าเสียนกพี่น้อง มีบ่ไปต่อนกแต่ว่าเสียนก โอ้ เสียดายครับ
3,500
3,500 พุ้นเนาะ
มันล่ม มันจะบ่ล่มไปหนูบ่เนี่ย มันจะบ่ล่มบ่
มันอาจจะหนักไม้สาวมั้ง ก็เกาะบ่แน่นนะ
บ่ได้เกาะ ที่ว่าสิเกาะดู แต่ว่าบัดนี้มันสิ
อาจจะแม่นอาการที่ข้อยว่าแหละเนาะ จังหวะมันหันไปมันบ่ถืก
บาดนี้มันเอียง มันสิเอาค้ำสิบิน
แม่น
คือตาทุนว่าแหละ
เอาพี่น้อง คลิปนี้สั้นๆนะครับ ว่ามาเบิ่งไอ้โลนเฮ็ดกรงนกซื่อๆครับ มื้อนี้บ่าวนุกับเราลักบ่วงนะครับ เว้าง่ายๆคือหน้าหนาว หน้าลมนี่ ไอ้โลนสิไปเข้าไก่พี่น้อง บ่าวนุก็สิไปเข้าบ่าวกับหนูนะครับ
เดี๋ยวไปมุตัวมือ
มีแผนไปมุบ่
แม่น ไปมุมือ
ก่อนลมบ่ หรือว่าที่ 7 ที่ 8 นี่ลมหนักเด้
เออ 7 ที่ 8 ก็ได้
หมายถึงที่ 7 ที่ 8 เนี่ยลมหนักก็สิไปหยัง
บ่ได้ 7 8 ก็ได้
หลัง 7 8 เอาพี่น้อง คลิปสั้นๆนะครับ สำหรับคนมักนกเด้อพี่น้อง จังใดบ่าวนุก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวนุกับไอ้โลนก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ